ครับ หันอยู่ตรงนี้ หันอยู่ตรงหน้า แล้วก็หันบ่าดิบ หันบ่าเดี่ยวนี้นะครับ ผมจะบอกหื้อปี้หื้อน้องตี้อยากจะลองลิ้มชิมรสกับข้าวแคบไทลื้อนะครับ อันตี้หันจุดเป๋นจุดดำๆ หั้นบ่ใจ้คิง แล้วก็บ่ใจ้ฮาแต๊ๆ นะครับ มันเป๋นงาดำนะครับเนอะ บอกกับปี้บอกกับน้องกั๋นไว้ตวยนะครับ ถ้าปี้ถ้าน้องท่านใดสนใจ๋อยากจะลองเอาไปจิ้มผ่อก็แวะซื้อกั๋นได้นะครับ มาเลือกซื้อเลือกหากั๋นได้ตี้บ้านทับกุมารทอง หมู่ แปด ตำบลตาข้าวเปลือก อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงรายนะครับ อู้ไทยพ่อง อู้เมืองพ่องนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งสินค้าโอท็อปนะครับ ของดีของลำของคนเฒ่าคนแก่บ้านทับกุมารทอง กล้าการันตีได้เลยนะครับ อายุ เจ็ดสิบ ปี๋เปิ้นเยียะกั๋นอยู่บ่าเดี่ยวนี้นะครับ มีอยู่แต๊กับข้าวแคบไทลื้อนะครับ ไปแอ่วบ้านป้าคำเงินก็ได้ แฮชแท็กนะครับ บ้านเสี่ยปิงตี้เยียะหนังงัวและก็แคบหมูนะครับ อยู่กับเจ๊โอนะครับ บ่ว่าอี้กำได้ เดี๋ยวเมียมันจะด่าผมนะครับ <coughs> ไปเซาะซื้อแคบหมูตี้บ้านเสี่ยปิงได้นะครับ แฮชแท็กแคบงัวก็มีนะครับ แล้วก็ยังจะได้ซื้อได้หาข้าวแคบ ข้าวควบ แล้วก็ขนมปาดพร้อมนะครับ เพราะว่าแม่ แม่ผัวของเจ๊โอนะครับ <coughs> บ่ว่าอี้กำได้ เดี๋ยวมันจะเกลียดทำเมาะนะครับ ต้องว่าเจ๊ไว้ก่อนนะครับ มาได้ มาเลือกซื้อหากั๋นได้นะครับ เพราะว่าของแห้งเปิ้นมีวางจำหน่ายกั๋นกู้วันนะครับ อู้เล่นกั๋นแต๊นะครับ มันจะได้อรรถรสในก๋านรับฟังนะครับ อยากซื้ออยากหา บ่ว่าจะเป๋นข้าวควบ ข้าวแคบ แล้วก็แคบหมู แคบงัว แคบควายนะครับ บ้านทับกุมารทองเฮามีจัดจำหน่ายกั๋นกู้วัน สดใหม่กั๋นตึกปึ๊กนะครับ เพราะว่าลวกน้ำฮ้อนนะครับ เจื้อโรคนี่รับรองได้นะครับ บ่มีแต๊ ต๋ายหมดนะครับ ไปผ่อต๋อนเขาต้มละครับ อย่างหม่อมนะฮกครับ บุดๆๆ นะครับ จะเหลือนะครับ เชื้อโรคนี่บ่มีละนะครับ รับรองได้ สำหรับของดีของปี้ของน้องคนในชุมชนนะครับ อยากจะนำเสนอสินค้าหื้อกับปี้หื้อกับน้องนะครับ ตี้หื้อเกียรติติดต๋ามผมอยู่ตึงสามแพลตฟอร์มนะครับ บ่ว่าจะเป๋นคลิปสั้น ติ๊กต็อก แล้วก็ยูทูบนะครับ อยากใค่ลองซื้อหานะครับ สามารถติดต่อสอบถามโดยตรงได้ตี้เฟซบุ๊กของคุณปิง ลาวิชัยนะครับ เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายนะครับ โดยที่ผมขออนุญาตเป็นสื่อตรงนี้นะครับ ได้นำเสนอสินค้าดีสู่สังคมโลกออนไลน์ก็ดีใจแล้วนะครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันสินค้าของคนในชุมชนนะครับ สิ่งอื่นสิ่งใดไม่หวังนะครับ หวังเพียงแต่ให้สินค้าของพี่ๆ น้องๆ คนในชุมชนถึงกลุ่มเป้าหมายมากที่สุด แค่นี้ผมก็ยินดีแล้วนะครับ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆ การกดไลค์ ขอบพระคุณไว้ตรงนี้ แล้วก็จากลาพี่ๆ น้องๆ ไปแล้วสำหรับข้าวแคบสินค้าตัวแรกที่นำเสนอช่องยูทูบ แล้วพบกับผมได้ใหม่ในคลิป